ซื้อมา30,000ถามว่าใช้ไหมไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่ซื้อครั้งแรก
30,000เลยเหรอ
เออตอนมันมาใหม่ๆอ่ะ
ตอนใหม่ไง
อ๋ออันนี้คือของเก่าเลยเหรอ
ของเก่าแต่ตอนนั้นอ่ะซื้อมาคือตอนที่มันออกมาเลย
เดี๋ยวเรานี่อัดยัง อ้าวสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้กลับมาอยู่ผม
เออ อ่ะสวัสดีครับ
imochy อีกเช่นเคยนะครับก็ตอนนี้ฮะอยู่ที่มัลติมีเดียสตูดิโอนะครับก็คือสาขาที่เราเรียนนี่แหละนะครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับที่ไม่ค่อยอยากจะนับเป็นเพื่อนเท่าไหร่
ครับผม
<laughs> ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อกล้องครับผม
ครับผมก็วันนี้เราจะมาเรียกว่ารีวิวเชิงรีวิวแต่ว่าไม่ได้รีวิวจ๋าก็คือ Sony 35 1.4 G Master
ใช่ครับ ซ้ำ ครับผม
นะก็เป็นเลนส์ที่แฟนของคุณก้อง
ใช่ครับ
จัดมานะครับผมเราก็เลยเอามารีวิวนะครับจริงๆวันนี้เรามาทำงานนะด้านหลังก็มีประมาณ100ชีวิตส่งเสียงหน่อยเฮ้ย <laughs> โอเคก็คือ เลนส์ตัวนี้ผมต้องถามก่อนว่ามันมีที่มายังไงตอนที่ว่าจะก่อนซื้อเล่าเรื่องวันนั้นของเราไป
ได้ครับก็เรื่องมันมีอยู่ว่าแฟนผมอะซื้อโรนินมาแต่ว่ามีเลนส์24-70มันใส่โรนินไม่ ได้
G Master G Master
G Master มันหนักแล้วมันใส่โรนินไม่ได้ ก็เลยหาเลนที่มันเล็กกว่านั้นลงมาก็เลย
แล้วทำไมคุณไม่บอกแฟนคุณว่าซื้อโรนินใหม่
มันค่อนข้างมีปัญหานิดหน่อยครับผม
เขาให้วิหารนิดหน่อยก็เลยเปลี่ยนเลนส์ง่ายกว่าเปลี่ยนเลนส์เนี่ย49,000แต่ถ้าโรนินเนี่ย10,000กว่าบาท
ก็เลยซื้อเลนดีกว่า เปลี่ยนเลนง่ายกว่า ใช่ครับ ว่าเหมือนกันว่า
ก็เลยเปลี่ยนเลนส์ดีกว่า
เปลี่ยนเลนดีกว่า แต่ตอนหาเลนนี่ยุ่งยากหน่อย
หาเลนส์ยุ่งยากหน่อย
เพราะว่าอย่างแรกคือผมมีความรู้ผมเลยต้องปรึกษาคุณแต่ว่าแฟนผมก็ยังลังเลกับเลนอีกตัวหนึ่งก็คือ24 24 25 อ่า
24 1.4 ตัวใหม่ที่ออกมาใหม่นะครับ
ใช่ ก็ลังเลกับตัวนั้นอยู่ก็เลยคิดว่า35น่าจะเหมาะกับถ่ายกว่าก็ตอนนั้นคิดอย่างนั้นตอนนั้นคิดอย่างนั้น
ก็คือ condition ก็คือว่าจะเอาไปขึ้นโรนิน
เอาขึ้นโรนินก่อนเลยถ่ายวิดีโอ
กับถ่ายวิดีโอ นะครับก็เขาก็มาปรึกษานะซึ่งอันนี้ condition เนี้ยผิดนะ
อืมอันนี้ผิด
<laughs> คือถ้าจะเอาขึ้นโรนินคือเปลี่ยนโรนิน
เปลี่ยนโรนินใช่คนเปลี่ยนโรนินง่ายกว่า
เปลี่ยนโรนินง่ายกว่า แต่ว่าก็เอาไปว่าคือเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนโรนินแหละเข้าใจก็เลยมี2ตัวที่ลังเลคือ24กับ 35 ผมก็เลยแนะนำ35ไปเพราะว่า24เรามี24
อืม 24 ใช่
70อยู่แล้ว
ใช่มันคุมอยู่แล้ว
มันคุ้มอยู่แล้วถ้าซื้อ24มาก็เหมือนระยะมันทับกัน
ทำการนะ
ก็เลยแนะนำ35ไปนะครับก็แนะนำวันนั้นซื้อเลย
ซื้อเลย
แหม่รวยจริงๆเพื่อนกูแต่ละคนเอาเรื่องนะครับเอาเรื่องของสเปคก่อนสเปคก็เป็น
เลย
Sony 35 1.4 G Master นะครับแล้วก็ไดอะแกรม 11 ชิ้นรูรับแสงก็กว้างสุด 1.4 แล้วก็แคบสุดที่ 16 นะครับโฟกัสใกล้สุด 27 เซนแล้วก็ auto focus เนี่ยใกล้สุด 25 เซนนะครับมอเตอร์โฟกัสเป็น Extreme Dynamic Linear Motor 2 ชุดแล้วก็ฟิลเตอร์ขนาด 67 มิลลิเมตรน้ำหนัก 524 กรัมก็คือถ้าเราเทียบกับแบรนด์ต่างค่ายอย่าง Canon ตัวนี้จะไม่มีการสั่นแต่ว่าเรื่องของรูปทรงแล้วก็คุณภาพชิ้นเลนส์อ่ะตัวนี้มันจะดีกว่าเพราะว่า Canon ยังไม่ทำเลนส์ L35 มามีแค่เลนส์ขอบเงินที่เราถ่ายอยู่นี่แหละซึ่ง มันก็ต่างกันนะมันแล้วแต่ว่าส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่า Sony อะตัวเลนส์อะมันดูพรีเมียมกว่าจับแล้วดูแบบว่าดูหรูว่าคำว่า Gmaster นะมันดูหรูนะแล้วเนี่ยคุณเอาไปใช้งานจริงๆมาแล้ว
ใช้มาแล้วครับ
กับการถ่ายหนังถ่ายวิดีโอเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ อย่างแรกเลยผมชอบ bokeh เขาครับ bokeh เขาค่อนข้างกลมแล้วก็นวลมาก
ใน 1.4 ใช่ไหมคุณเปิด
ใช่ครับ
1.4 ถ่ายหนังเหรอ
ลองดูครับลองดูแต่ก็เอามาเก็บไว้เผื่อไว้เป็นตัวเลือก
ลองดู
ไว้เป็นตัวเลือกเฉย
ไข่มันไว้แล้วหลังวะ แล้วคุณถ่ายจริงกูถ่ายใช้ F เท่าไหร่เดี๋ยวบอกว่า 2.8 นี่กูตบเลยนะมึงมี 24-70 แล้วมึงแค่ 2.8
อันนี้ผมไม่แน่ใจตอนนั้นคือ ใช้เลยก็คือมายังไม่ได้เซตอะไรเลยก็คือเสียบใส่ใช้เลยยังไม่ได้ดูยังไม่ดูอะไร
เอาแล้วคุณก็ไม่ดูค่า F ไม่ดูอะไรเลย
ยังไม่ได้ดูอะไรเลย ข้างหลังนี่อะไรกัน จะงัดกับคนสัมภาษณ์เหรอ
ถึงไหนแล้ววะ
ถึงไหนแล้ว
ก็คือคุณก็เสียบแล้วก็ใช้เลยใช่ไหมแล้วลองที่
ผมเสียบแล้วใช่
1.4 แล้วเป็นไงบ้างประทับใจไหม
ความรู้สึกผมนะครั้งแรกก็ควรเปลี่ยนโนรินอยู่ดี
แล้วก็คือเอาขึ้นคุณเอาขึ้นกันสั่นแล้ว
ขึ้นแล้วใช้ได้ครับใช้ได้แต่ตอนแรกมีปัญหาเรื่องน้ำหนักนิดหน่อยเพิ่งเซตครั้งแรก
มันใช้งานได้ไหมใช้ได้แต่ว่า เพิ่งใช้ครั้งแรกคือถ้าเกิดว่าถือแบบตรงๆมันก็รับได้แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็น
รับได้
moment extreme อาจจะ
ได้อยู่ครับแต่ว่ามันเอียงไปนิดนึง
ได้อยู่ ก็เรียกว่าไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้แต่ว่า
ก็ไม่ได้
มันตอนนี้ได้แล้วตอนนี้ได้แล้ว
เพราะเราได้แล้วก็คือ ถูกใจ
ถูกใจ
คุณแฟนเลย
ถูกใจแฟนครับ
ใช่ไหมเรา24-70มีไว้ทำไม
ประดับกระเป๋าครับ
เอาประดับกระเป๋าแหมคนรวยนะคุณเรามาสัมภาษณ์คนรวยวะเนี่ยแล้วในภาพนิ่งได้ใช้บ้างหรือยัง
ภาพนิ่งตอนนี้ใช้ถ่ายสัตว์ครับยังไม่ได้ถ่ายคน
เอ้าไอ้เหี้ยเลนเขาซื้อมาถ่ายคนไอ้ที่เอาไปถ่ายสัตว์
เอาไอ้กูเอา Sony มันอัปเดตมาใหม่ไงก็เลยลองใช้
แล้วมึงเอาไปถ่ายอะไรถ่ายสัตว์ปกติเขาก็ต้องใช้เลนส์ซูมไกลๆเอาแบบไม่ให้สัตว์รู้ตัวมึงเอาไปถ่ายอะไร
ลองดูลองอันเนี้ย
ถ่ายหมาถ่ายแมวเนี่ย
ลองถ่ายหมาถ่ายแมวดู
ไปถ่ายทอง
ถ่ายทอง
เป็นไงไปถ่ายทอง
น่ารักมาก
ไปถึงไอ้ทองเหรอ
กู
โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ยแล้วเป็นไงไปถ่ายสัตว์
ถ่ายสัตว์เหรอ
โฟกัสเงี้ยเร็วไหม
เร็วนะผมว่าโฟกัสเร็วมาก
จิกตาเลยใช่ไหม
จิกเลยมันจิกแบบตามตลอดเวลาผมชอบมาก
หมายถึงว่าโฟกัสใช่ไหม
ใช่ครับ
คนนี้เนี่ย มีโอ้แล้วเป็นไงโฟกัสแบบว่ามันรวดเร็ว
เร็วมากครับ
แล้วมัน smooth ไหมโฟกัสหรือว่ามันแบบมันค่อนข้างที่จะเร็วแบบพูดวาด
smooth ครับ smooth โฟกัสต่อเนื่องมาก
แล้วก็ตัวเลนส์ไม่มีการสั่นตัวนี้ไม่มีการสั่นแต่ว่ามีไอตัวเปิดปิดคลิก
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนล็อกค่า F ใช่ไหมของฝั่งขวานะครับก็
ใช่
F ตั้งแต่ 1.4 ถึง 16 ซึ่งผมชอบนะการที่มันปรับ
ใช่ครับ
F ได้ที่ตัวเลนส์แล้วมันดูสวยด้วยนะมันดูแบบว่าเลนส์มันดูมีอะไร
ใช่ครับค่อนข้างมีลูกเล่นในตัวเลนส์อย่าง
แต่ 24-70 ไม่มีตัวปรับ F ใช่ไหม
ไม่มี
มันเป็นซูมระยะ
ซูมอย่างเดียว
ก็ถือว่าโอเคนะตอนเมื่อกี้ตอนก่อนจะถ่ายก็เอาไปถ่ายคนมาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรูปมาให้นะครับก็มีรูปคุณบีมคุณมาร์คนะครับก็ถ่าย 1.4 คืออันนี้จะบอกก่อนคนที่จะซื้อว่า
เจ้า
1.4 เนี่ยเอาจริงๆถ้าเอามาใช้งานแบบจริงจังใช้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าสมมติว่าคุณใช้โฟกัสตา ถ้าคุณโฟกัสตาซ้ายตาขวาเบลอละเพราะว่า f มันบางมาก
ใช่ครับ
1.4 เนี่ยโอเคเอาไปถ่าย portrait เนี่ยอาจจะพอถ่ายได้แบบถ่ายลง Facebook ถ่ายอะไรเงี้ยสวย เพราะว่ามันความ
ใช่ครับ
1.4 นะมันละลาย แต่ถ้าเกิดเอาไปถ่ายงานจริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ f2 ขึ้นไป
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้มันคมชัดทั้งหน้า แต่ว่าถ้าจะเอาไปถ่ายวิดีโออันนี้ได้เลย 1.4 เคยใช้นะครับ
ได้ครับ
ก็คือถ่ายวิดีโอเนี่ยสวยมาก
ใช่
สวยชิบหายนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น 35 เนี่ย คุณอาจจะต้องเข้าใกล้นิดนึง
สั้นนะต้องเข้าใกล้
มันหมายถึงเลนส์ใช่ไหมสั้น
ใช่เลนนะเลน
ไม่มันยังไม่มาว่ะ มันยังไม่มาว่ะ ก็คือพอไปใช้งานวิดีโอเนี่ย คือคุณใช้ตัวเดียวเลยป่ะ หรือว่าก็สลับไป24
สลับอยู่ครับยังมีสลับอยู่ ค่อนข้างลองสักสองแบบ
แล้ว35เปิด1.4ถ่ายวิดีโอมันจะได้เหรอวะ มันละลายพอตัวอยู่ไหม
ละลายหลังพอตัวอยู่ ค่อนข้างคุมตัวแล้วก็หลังเราเปิด bokeh ก็จะสวยๆฟุ้ง
แต่ว่าก็จะสวยๆฟุ้งๆ <laughs> แต่ว่ามันก็จะไม่เท่ากับพวกระยะ 50กับ 70 เนาะนะครับผมก็ตัวนี้ราคา
ๆใช่ใช่
49,990 บาท
ใช่ครับเป่า
50,000 ทอน 10 บาทนะครับเลนส์ตัวนี้นะฮะถ้าคุณไปเล่นอีกค่ายหนึ่งที่เป็นค่ายแดงนะครับ35ราคาเท่าไหร่ครับคุณมาร์ค35ราคาเท่าไหร่
เอาหมื่นกว่าบาท
14,000 บาท
14,000 บาท
ได้การสั่นในตัวเลนส์แต่ว่าก็จะไม่ได้ความพรีเมียมอย่าง G Master
ใช่ครับ
คนมันรวยนะ 49,000
แต่อย่าลืมใส่เอฟเฟกต์เงินด้วย
ใส่เอฟเฟกต์เงินใส่เอฟเฟกต์เงินด้วยนะต่อใส่เอฟเฟกต์เงินใส่เอฟเฟกต์เงินด้วยก็คือแบบว่าโอ้โหแฟนคุณสุดเหมือนกันนะแล้วจะมีงอกอะไรอีกต่อไหม
น่าจะมีครับน่าจะมี
ไม่มีอีกโอ้ยกูอยากหาแฟนอย่างนี้ได้เลยไอ้เหี้ย <laughs> ก็คือตอนนี้มี24 4กับ35นะครับแล้วก็ condition ของคนที่จะซื้อ35มาใช้อย่างแรกคือเอาถ่าย vlog ถ่ายได้
ถ่ายได้
พอถ่ายได้นะครับถ่ายวิดีโอเงี้ยเราก็ใช้35ถ่ายอยู่ถ่ายได้
ใช่ครับ
นะครับแล้วด้วยความที่ f 1.4 ด้วยนะมันก็ได้ละลายหลังพอสมควรแล้วก็ตัวนี้โอเคมันไม่มีการสั่นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถเอาไปทำการสั่นในโปรแกรมได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาต้องการการสั่นแบบคนที่มันถ่าย vlog จริงๆเนี่ยอาจจะต้องลองไปเล่นตัวอื่น
ใช่
นะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะเป็นพวกถ่ายสตู ถ่ายภาพนิ่งถ่ายอะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะครับ35แล้วถามผมว่ากับราคามือหนึ่งเนี่ย49,000คุ้มไหมกับเลนส์35เนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันแล้วแต่คนนะ
ใช่ครับ ใช่แล้วแต่คนครับ
คนที่จะซื้อ G Master คือคนที่รักในแบรนด์จริงๆนะ
รักครับต้องรัก
ใช่ต้องรักนะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเลนส์มันดีอย่างเดียวนะคุณต้องรักในแบรนด์ด้วยเพราะ 49,000 นี่
สูงนะครับ
มันสูงนะกับเลนส์ตัวเดียวนะกับราคา35คืออย่างถ้า24 70หรือ70 200ราคา 40,000 50,000เนี่ยมันยังพอรับได้เพราะมันถ่ายได้หลายระยะ
ใช่ครับ
มันเป็นเลนส์อเนกประสงค์คือตัวเดียวถ่ายได้เยอะแต่35พอมันเป็น
อ่ะ ทั่วถึง
fix เนี่ยแล้วราคา 49,000 เนี่ยโอ้คุณต้องรักนะ
ใช่คุณต้องรักคุณต้องทำเองทุกอย่าง
นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ใครที่จะซื้อนะครับอยากให้สำรวจตัวเองดีๆก่อนว่าจะเอาไปทำอะไรคือถ้าเกิดคุณจะซื้อมาแล้วประดับตู้เฉยเนี่ยโอเคถ้าคุณมีเงินมันอีกเรื่อง
ไปทำอะไร อีกเรื่องครับ
แต่ถ้าไม่มีเงินแบบไม่ค่อยจะมีเงินอยู่แล้วเนี่ยหรือเงินพอประมาณเนี่ยนะครับแล้วจะซื้อมาแล้วแบบเอามาถ่ายภาพนิ่งเฉยๆเอามาแบบนอนตู้เฉยๆอะไรเงี้ยผมมองว่ายังไม่คุ้มนะ
ยังไม่คุ้ม
มันยังมีเลยอีกหลายตัวนะครับที่เป็น35 1.4 อย่างอะไรอย่าง Sigma ราคาก็ 20,000 อะไรเงี้ยแล้วก็พวก Samyang อะไรเงี้ยหรือว่า Sony ที่ไม่ใช่เป็น G Master
ใช่ครับ
ก็มีนะแล้วแบบตัวที่ไม่เป็น G Master ก็คมอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่เรามาคุยกันก็สำหรับอันนี้คือในคอลเลคชันของคุณก้องว่าเขาจะซื้อมาติดโรนิน
ใช่
<laughs> แล้วก็โอเคได้ใช้งานอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวถ้าสรุปแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่าคุณจะต้องรักในแบรนด์ด้วย
ใช่ครับ
คำว่า G Master ไม่มีถูกอยู่แล้วนะครับผมก็แล้วส่วนถามว่าแล้วระหว่าง 24 กับ 35 ก็อย่างที่เราบอกไปว่าถ้าคุณไม่มี 24 70 24 ก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะ
ใช่
24 เลนส์มันกว้างมาก
อ่า กว้างใช่
แล้วถ่าย vlog ได้ดีกว่านะครับผมแล้วก็เลนส์มันเป็นตัวที่ออกใหม่กว่าแต่ว่าในกรณีของคุณก้องที่มี
ใช่
24 70 อยู่แล้วหรือบางคนมี 24 105 35 ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์
ใช่ครับ
นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวในวันนี้ขอบคุณคุณก้องด้วยที่มาเล่นมุกนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์
ครับผม
Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะเอาไว้จนกว่าจะเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ